สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวนะคะ พากินผัดคะน้าใส่ผัดคะน้าไข่ดาวค่ะ วันนี้อากาศดีอีกหนึ่งวันนะคะ กรุงเทพก็ฝนตกอีกหนึ่งวันค่ะ มากิน ผัดคะน้าแล้วก็ไข่ดาวด้วยกันนะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ เห็นกันไหมจ๊ะเนี่ย กินกับไอ้ช้อนแกงนะคะ ง่ายดี นี้ก็ 26 เมษายนนะคะ นี่ ก็จะ มาเล่าให้ฟังนะคะ ว่าทำไมถึงต้องไปโรงพยาบาลบ่อย โดยเฉพาะช่วงนี้อันตรายมากๆเลย แล้วทำไมถึงไปโรงพยาบาลบ่อย เพราะว่าต้องมีผู้ป่วยที่ต้องดูแลนะคะ คุณแม่กับน้องสาว คุณแม่ก็ป่วย มีโรคประจำตัว น้องก็ป่วยมีโรคประจำตัวนะคะ ต้องกินยา ตลอดชีวิตทั้งคู่ แล้วก็อาการแทรกซ้อน หลายๆอย่าง ก็เลยทำให้ ไปโรงพยาบาลบ่อยค่ะ พรุ่งนี้ก็ จะพาคุณแม่ไป ถอนฟันนะคะ แล้วก็ คงต้องไปตั้งแต่เช้าค่ะ เพราะว่าหมอนัด 8:30 เนาะ ไม่รู้ว่าตอนเช้า เจ็บปาก จะมีรถหรือเปล่า โรงพยาบาลก็อยู่คนละฝั่งกันเลยนะคะ อยู่คนละที่ที่ต้องอยู่เลยเนาะ แล้วคุณแม่ก็ กินยาคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าแกอ้วนด้วย ตอนนี้ก็ควบคุมอาหาร แล้วก็ปวดฟัน พรุ่งนี้พาไปถอนฟันก็ควบคุมเรื่องอาหารก็ให้ทานข้าวต้มไปก่อน เพื่อที่จะให้เหงือกแล้วก็ ฟันดีขึ้น เพื่อให้เชื้อมัน ไม่ ลุกลามภายในช่องปากอะค่ะ หมอก็ให้ยามาทาน เพราะว่าเขา ตอนแรกที่ไปหาหมอรอบแรกเขาเอ็กซเรย์แล้วนะคะ ค่อนข้างเสียหายเยอะเหมือนกัน ออกไปข้างนอกก็ ค่อนข้างจะ ซีเรียสนะคะ แต่ก็ต้องเดินทาง เพราะว่าผู้ป่วยเขา ไปไหนเองไม่ได้เลย เราต้องดูแล ตลอด แม่ตอนนี้จะจำอะไรไม่ค่อยได้แล้วค่ะ ตามภาษาคนแก่แล้วก็กินยาเยอะด้วย เบอร์นะคะ พูด แป๊บเดียวก็ลืม ทุกคนกินไข่ดาวละ เลิศ คุณแม่ก็เวลา ขึ้นรถเมล์นะคะ สงสารแม่มากเลย เพราะว่าบางคันเนี่ยเขา แทบจะไม่จอดเลย ถ้าไม่รีบขึ้นเนี่ย ต้องเกาะประตูเกาะแบบขอบรถไว้ให้แน่น ไม่งั้นตกรถนะคะ อันนี้เรื่องจริงเลย แล้วสงสารแม่ตรงจุดการเดินทางที่ไม่ค่อยปลอดภัยนะคะ เพราะว่าแกช้า แกกินยาแล้ว ทำให้การเคลื่อนไหวภายในร่างกายเนี่ยช้าลง ช้ากว่าปกติ แล้วก็ หลงหลงลืมลืม ก็ดูแลกันไปนะคะ แม่เคยดูแลเราตอนเด็ก เราก็ดูแลท่านเนาะ พรุ่งนี้ท่านพาคุณแม่ไปถอนฟัน ก็ไม่รู้ว่ากลับมาจะกินอะไรได้ไหม ส่วนของน้องสาวนะคะ เขาก็เป็น หลายโรค หมอก็ นัดเดือนชนเดือนนะคะ ต้องไป เพราะว่าน้องต้องเป็นผู้ป่วย เป็นผู้พิการทางสายตานะคะ สายตาเลือนลาง ก็ต้องคอยไปดูเรื่อง เอกสาร แต่ว่าเขายังเดินทางไปไหนมาไหนได้นะคะ ต้องฝึกให้เขาเดินทางไปเอง แล้วก็เรียนรู้เอง ว่าชั้นไหนเป็นชั้นไหน เรียนเรื่องยื่นเอกสารแบบไหน แต่ สำคัญที่สุดคือเราต้องไปด้วยค่ะ เพราะว่า น้องต้องเนี่ยจะมองไม่เห็น เวลาที่ รับยา จุดตัวเลขนะคะ เดี๋ยวเขาจะมองไม่เห็นเลยถ้าระยะไกล เราต้องไปมองให้เขา ก็ เป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ ดูแลคนพิการนะคะอย่าเพิ่งท้อเนาะ แล้วก็ ผู้พิการทุกคนนะคะต้องก็ขอส่งกำลังใจไปให้อย่าเพิ่งท้อแท้กับชีวิตนะคะอย่างน้อยก็ยัง มีคนที่รักคุณอยู่โดยเฉพาะคนในครอบครัวนะคะ ไม่ต้องเสียใจนะคะ แล้วก็สังคมก็ยัง ดีมากๆ ก็นี่แหละค่ะที่ต้องจะมาเล่าให้ฟังแต่ว่า มาพูดถึงท่าเรือท่าช้างนะคะเกิดใครจะเดินทางไปเส้นนั้นคือ เขาบอกว่าเหลือแต่เรือด่วนนะคะ แต่ไม่ทราบว่าท่าพระจันทร์ยังเปิดอยู่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ ลองไปดูแล้วก็ไอ้ ตรงวัดอรุณอมรินทร์ไม่รู้ไม่ใช่ตรงข้ามวัดอรุณ ท่าน้ำไม่รู้ว่าเปิดหรือเปล่าพรุ่งนี้ต้องว่าจะพาแม่ไปเพราะว่า ขากลับไม่มีรถเลย เงียบเหงาไปเลยค่ะที่กรุงเทพตอนนี้เนาะ คนให้การเริ่มร่วมมือดีมาก ออกไปไหนมาไหนอ่ะ ทุกคนสวมใส่หน้ากากนะคะ ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยโดยเฉพาะแถวๆต้องอยู่นะ ส่วนน้อย ที่จะไม่ใส่ ก็ขอให้แบบสถานการณ์คลี่คลายลงนะคะ แล้วก็กลับมา ค้าขายกัน กลับมาสู้กันใหม่ กินผักอร่อย ยังไงก็ ไข่แดงค่ะ กินกับผักคะน้าเข้ากันเข้ากัน ทุกที่ตอนนี้ไปไหนก็คงจะ เดินทางลำบากนะคะ ถือว่าแบบ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกร่วมกันเลยเนาะ ก็ไม่เคยเกิดมาก็ไม่เคยเจอ ไวรัสอะไรจะรุนแรงขนาดนี้นะคะ ก็ถือว่า เป็นประวัติศาสตร์ของโลกเลยเนาะ <laughs> พูดไปเรื่อยเลย ยังไงต้องก็ ขอเป็นกำลังใจ ส่วนหนึ่งนะคะให้ทุกคนสู้เนาะ สู้ๆสู้ๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ วันนี้กราบสวัสดีทุกท่านที่รับชมค่ะ บ๊ายบาย